พามพาม
นี่คนผอมๆเขาเล่นกันเนี่ย
เห็นไหมมีบอร์ดเป็นของตัวเองจะเล่นไม่เป็นได้ไง
เอากูมาทำไมเนี่ย
สวัสดีค่ะ ช่วงติดผู้มาอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้เรามาทำอะไรกันคะคุณธามไท
มาตามคุณเอสครับ
เฮ้ย แล้วคุณเอสมาทำอะไร
เอสอัดชีวิต
<laughs> ก็คือกดกระดิ่งช่องเขาด้วยนะ โอเค วันนี้ช่วงติดผู้นะคะ ผู้เนี่ยจะมาเล่นโฟร์ไรเดอร์นะคะ ก็คือ
แต่คนเยอะก็เลยไม่เล่นแล้วครับ
เฮ้ย เล่นเล่นเล่นก็คือก็ตามมาเล่นนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หัวหินกันนะจ๊ะ ตอนแรกว่าแบบนางว่าจะมาปีนโชว์ทุกคนโชว์ความแข็งแรงนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ ก็คือไปเล่นโฟลว์ไรเดอร์อย่างเดียว โฟลว์ไรเดอร์คืออะไรงงใช่ไหม งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
เล่นเป็นหรือเปล่า
เล่นเป็นหรือเปล่าเราอะที่มาเล่นวันนี้
อ้าวนั่นบทเธอเหรอ
บทฉันไม่ได้ให้หล่อนพูดจะเป็นคนพูดเธอเล่นเป็นหรือเปล่า
เอาก็เมื่อกี้ ไม่เป็น
เอาไม่เป็นแล้วมาทำไมอะ
บอลกูยังไม่เป็นกูยังมาเลย
เล่นไม่ค่อยเป็น แต่ว่าอยากจะเล่นแหละ อยากจะหากิจกรรมใดๆทำก็เลยมานะคะ และอีตัวตั้งตัวตีเนี่ยเนี่ยคืออีตัวนี้ อุ้ยหัวรูมาก ไอคลิปที่ผ่านๆมาเขาบอกว่าแบบพี่ทำนั่งเฉยๆอย่างเดียวหนูก็โอเคแล้วนะสามสิบนาทีเลยรอบนี้ต้องถ่ายไปเรื่อยๆแล้วแหละ
ใครบอกวะ งั้นก็ตั้งเฉยๆไว้แล้วกันมา
อุ้ยทุก คนลืมอ่ะดูสิมาทำสีผมใหม่อ่ะ
let's go
ไปดีกว่าตามนางไปเล่น
ไป อย่าลืมกดไลค์กด
เอ้ยยังยังยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบยังเพิ่งเริ่ม อ่ะเมื่อไหร่จะไปเนี่ยเล่นตัวจังรออะไรอยู่
รอพี่เอ็ดกินอยู่อะ
บ้าเขาไม่ได้กินอะไรเปล่ากูกล้ามดิ
ไม่มี
โอ้ยเขาแมวไม่
ไม่มี อย่าถ่ายนะ
เขาแมวแทบไม่ทันเลยว่ะ
อย่าลืมนะครับ
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องกด
ธามไทสไนเปอร์ครับ
อ๋อนึกว่ากดอะไรกดแชร์ ยัง ยังไม่ไปเล่นจ้ะความอ้อยคือ
ทำไมอ่ะ ชิลอ่ะ เรารอให้คนกลับบ้านไปก่อน
จะ ความอ้อยคือจะต้องกินข้าวก่อน เออ
จะมาเองอ่ะ
ก็จะกินข้าวนะคะก็กินข้าวก่อนแล้วก็
แล้วกลับบ้านเลย
แล้วก็ค่อยไปเล่นนะคะตอนจะเล่นพอดีก็คือแสงหมดถ่ายไม่ได้แล้วนะจบปิดคลิปเลยอ่ะฝากเลย
ไม่เล่นอ่ะ สนใจหรอก
เฮ้ยปากปากปากเออ ไม่ได้ไปเล่นสักทีนั่งดูเขากินข้าวไปแล้วกันนะคะทุกคนสิ่งที่ทุกคนต้องการพี่ทามนิ่งๆสามสิบนาทีเริ่มค่ะ
เนี่ยอร่อยเหรอ
ชวนชวนแฟนๆกินดิ
คุณชอบพิซซ่าแบบไหนอย่าลืมคอมเมนต์นะครับ
โอ้ยขนาดนั้นเลยเหรออ่ะอันนี้จากทางห้องส่งเขาถามว่าธามไทชอบกินอะไร
ได้ทายว่าชอบกินพิซซ่าหน้าไหนดีกว่า
เออซึ่งไม่ใช่หน้านี้อันนี้หน้าคือ
กูยังไม่รู้เลย
อี เอ จะแดกทุกคนก็เลยต้องตามนั้น เล่นสักทีเฮ้อะรีบกินเราไปเล่นสักทีเฮ้อะมันจะมืดแล้วอ่ะ
อยากเล่นท่ามกลางแสงดาว
เผื่อคนดูยังไม่รู้ว่ากินช้ามากถึงมากที่สุด
ตั้ง timelapse ยาวเลย
ไม่เสร็จ ยังไงก็ไม่เสร็จนี่ผ่านไปแล้วสิบห้านาทีไม่เสร็จแล้วพอคอยดูนะโอ้ยอิ่มจุกยังเล่นไม่ได้อ้อยเดี๋ยวรอดูเลย
เดี๋ยวว่าพี่เอสดิ
<laughs> เฮ้ย
จะกินหมูกระทะต้องวอร์มเลยเหรอวะ
เขาเคี้ยวจนเขาปวดหน้าไปหมดแล้วคอยดูปวดกรามไปหมดแล้วเคยบอกอะไรปะถ้าไม่รีบกินเคี้ยวจนปวดกรามไปหมดแล้วมีใครเป็นบ้างวะ
เฮ้ยลองมากินปิ้งย่างเลย
งง เวลาเยอะเอาเลยนี่ใครที่อยากมาเล่นแล้วลืมเอาเสื้อผ้ามานี่เขามีขายด้วยนะชุดน่ะ เล่นไหวไหมอิ่มปะ
อิ่มรอชั่วโมงหนึ่ง
ไม่เล่น ไม่เล่นจบ
ขออีกชั่วโมงหนึ่ง
ปกติอะเมื่อก่อนปีกว่าสองปีตอนที่เราเคยมาเล่นกันเลยอะเหมือนขับมาเกือบทุกอาทิตย์เลยนะเพื่อมาเล่นใช่ปะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่อ้าวเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเลยว่าเรามาเล่นกันปั๊บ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 ถ่ายรูปแต่ตอนนี้วันนี้ผมไม่ได้เล่นเพราะว่าต้องถ่ายไงก็คือเสียสละไม่เล่นเพื่อจะมาถ่าย
กูแต่งหน้ามาแล้ว
อีท้าวันนี้กูหน้าสดมากกูไม่ได้แต่งหน้าเลยจ้า ทาแค่ปากทาแค่ปาก เอามาทาหน้าต่อนะ มันบอกมันจำไม่ได้แล้วว่าเล่นยังไง
ก่อนหน้านี้ก็เล่นไม่เป็น
ใครเก่งสุดในนี้อ้าคนนี้เก่งสุด
มากันเก่งมากเลยกูก็เล่นไม่เป็นเนี่ยบอลก็ไปกันเก่งเล่นไม่เป็น
เป็นหนุ่มกิจกรรมไงเป็นผู้ชายทำกิจกรรมสาวจะกรี๊ดมากเลยใช่ผู้หญิงชอบเห็นไหมมีบอร์ดเป็นของตัวเองจะเล่นไม่เป็นได้ไง
ใช่เหรอ ครั้งสุดท้ายที่เล่นอ่ะคือเล่นกับพี่อ่ะกี่ปีแล้ววะ
สองปีละ
พี่ลงไปก่อนไป
เอสลงไปเล่นให้มันก่อนทำไมอ่ะเป็นอะไรหน้าตาดูตื่นเต้นมากคืออะไร
เสียว จำไม่ได้ปกติก็เล่นไม่เป็นอยู่แล้วอะนึกว่าเขาจะเปิดให้สองฝั่งคือจะได้แบบล้มแล้วล้มอีกล้มแล้วล้มอีก
ตาเราต้องแสดงแล้วเขาจำไม่ได้นะทุกคนว่ามันเล่นยังไงเขาลืมไปหมดแล้ว
จะล้ม
ก็ถ้าเกิดใครที่เห็นแล้วอยากเล่นนะคะที่นี่เขาก็มีพี่ๆสตาฟนะคะคอยสอนให้ทุกคนด้วยนะ เฮ้ยอันนี้คือมาฝึกก่อนเคยเล่นสองปีที่แล้ว
ไปคิวแดกแดกขา
เกรงจัดตะคริวกินนะคะ
ปวดตูด โอ้ โหขาอ่อน
นั่งก่อนนั่งก่อน
เกือบแล้วพี่พอจับอะไรได้แล้วมันย่อมันเก่งมากเลย
น้ำมันแรงมากๆเลยทุกคนพอเคยไปเล่นแล้วหัวแบบบั้ม อ้าวกลับด้านหน่อยมาฝั่งนี้หน่อย พอล้มครั้งนึงแล้วรู้สึกดีป่ะรู้สึกดี
ดี
เออจะได้แบบไม่เกรงอีกเออถ้าเกิดใครอยากเล่นอะบอกหน่อยว่ามันอันตรายหรือเปล่าหรือว่าครั้งแรกเป็นไง
อยากล้มอีก สำหรับผมรู้สึกว่ามันไม่ได้อันตรายนะแต่พี่แอนนี่อ่ะอันตรายไปแล้วคือเขากลิ้งขึ้นไปปุ๊บแล้วเขายืนไอ้บอร์ดเนี่ยมันไหลมันกระแทกถ้าไม่รวมบอร์ดกระแทกตัวผมว่าแค่ล้มแค่นี้ไม่น่าเป็นไรนะอาจจะมีอาการคอเคล็ดบ้างแล้วก็ใส่เฝือก
บอด บ้าไม่ขนาดนั้นทามตอนนี้ทางบ้านบอกว่าอยากให้พี่ทามถอดเสื้อเล่นค่ะ
มันใช่ไลฟ์เหรอวะ
ทางบ้านบอกว่าพี่ทามถอดเสื้อหน่อยได้ไหมหนูอยากเห็นพี่ทามถอดเสื้อเล่น
ผมจะได้อะไรจากสิ่งนี้
ทามบอกว่าขอเล่นอีกสองรอบจะถอดเสื้อโชว์
รอยืนให้ได้ก่อน
อ่ะโอเครอดู อ่าถอดเสื้อเลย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 วู้ฮู้ถอดแล้วนี่นี่เพื่อแฟนคลับช่วงติดผู้ อะไรอะอะไรเอาไปไหนอะ
ไม่มีเสื้อน้ำหนักมันเปลี่ยน
อ๋อ กางเกงหลุดสักช็อตนึงน่ะ
ไอ้เมื่อกี้ให้ขาจีบ
เกงแกงกางเกงหลุด
โคตรอุบาทอะ
ถอดเสื้อให้แล้วนะคะทำ mini heart ให้หน่อย เฮ้ยทำไมดูแบบหมดแรงอะดูแบบโซมแบบไม่อยากเล่นแล้วอะ
ตะคริวกินขา
กินขาหรือกินตูดมาไอเอ็นเล่นเรากลับกันเถอะ
โอเคครับผม
บ๊ายบายเจอกัน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ